อืมการฝึกซ้อมของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยต้องเอามาวิเคราะห์หน่อยแล้ว มันมีภาพอะไรหลุดที่ผมเนี่ยสังเกตเห็นในคลิปซ้อมของวอลเลย์บอลสาวไทยครับ ขอบคุณสมาคมนะครับนี่ครับ นี่คือน้องๆนี่ครับน้องๆนี่น้องบัวหลายนะครับ และนี่น้องเซราทุกคนมากันพร้อมและดูรูปนี้ดีนะครับ ใครคุยกับใครนะครับอ่าคนนี้น้องโบหรือหรือเจ๊ชมพู่ดูข้างซ้ายไม่ค่อยออกเท่าไหร่คุยกับน้องเอ๋ยอยู่ครับ เรื่องของ การเจาะหูและนี่น้องเฟิร์นครับน้องเซราคุยกับน้องเปียโนอยู่นะครับแหม จับกลุ่มอย่างชัดเจนนะครับระหว่างนักกีฬาสาวทีมชาติไทยหลายคนนะครับอ๋อน้องเปียโนแหมและนี่ครับ กลุ่มรุ่นใหญ่เขาแยกตัวมาอยู่ตรงนี้ครับโดยมีเจ๊ชมพู่บุ๋มบิ๋มยืดกล้ามเนื้ออยู่ดาวกติกาที่ปรึกษาชุดใหญ่นะครับนุกนิกนะครับกลุ่มเซตเตอร์สองคนสื่อสารกันอยู่นะครับ นี่ครับ แหมสังเกตนะครับว่าสนามเราเนี่ยทุกอย่างพร้อมหมดนะครับทั้งน้ำดื่มที่มาเป็นแพ็คข้างหลังบุ๋มบิ๋มตอนนี้ถ้าสังเกตจากการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยแสดงว่าเรื่องของไหล่ของเธอนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับเธอสามารถเอามือค้ำพื้นได้โดยที่ไม่ได้กังวลเรื่องของไหล่นะครับ แต่อาจจะกังวลเรื่องของการการเคลื่อนที่กระชากกล้ามเนื้อทางฝั่งของไหล่ที่รุนแรงมากจนเกินไปนะครับ ถ้าสังเกตรองเท้าซ้อมเนี่ยจะเห็นว่ารองเท้าที่บุ๋มบิ๋มใช้ตอนนี้ครับเป็นรองเท้าสาย support นะครับแสดงว่าทุกคนเนี่ยในการซ้อมครั้งนี้เนี่ย เป็นห่วงเรื่องของสภาพร่างกายมากกว่าครับเพราะว่ารองเท้าเพื่อการแข่งขันจริงๆเนี่ยมันจะบางกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเรื่องของตัวตบนะครับนี่ความรู้ชัดเจนมาก ครับแล้วพอมาดูกลุ่มซ้อมกลุ่มนี้กันดีกว่า นี่คือการยืดกล้ามเนื้อก่อนซ้อมนะครับน้องซันวานั่นเองครับ เซราก็อยู่ตรงนี้นะครับน้อง เนยกับเอยก็ยังเป็นคู่ซีกันเหมือนเดิมครับส่วนน้องปายไม่มีใครคบนะครับ แหม สังเกตโครงสร้างของนักกีฬาของเราเนี่ยครับการยืนการอะไรเนี่ยก็สังเกตความสัมพันธ์ในทีมได้เยอะมากเลยครับส่วนน้องโบเนี่ย เธอไม่ค่อยชอบจับกลุ่มคุยกับชุดใหญ่เธอจะชอบไปอยู่กับชุดเล็กครับ middle blocker ตัวสำรองเหมือนกันไอ้น้องนี่ชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้นี่ครับจับกลุ่มกับ น้องปายด้วยนะครับกลุ่มที่กึ่งๆที่จะขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ได้ในอนาคตนะครับ นี่ครับตอนนี้เนี่ยซ้อมสังเกตว่ากลุ่มเสื้อฟ้าเนี่ยเมื่อกี้นะครับจะเป็นกลุ่มของเด็กนักศึกษาฝึกงานอ้าวครับ น้องแบมยังอยู่ครับเปลี่ยนทรงผมใหม่ด้วยตอนแรกนึกว่าจะไม่ซ้อมนึกว่าคนเกาหลีที่ไหนแหมสวยขึ้นเยอะเลยน้องแบมดูว่าเอ้ยนั่นครับมีการชี้ครับนั่นใครจะสวยจังเลย พรพันธ์บอกมาอ่าดูใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ครับเจ๊ชมพู่มีการเหลมองชี้ครับเอ้ยนั่น นั่นครับดูครับพอแบมเดินผ่านเจ๊ชมพู่ชี้นั่นใครอะสวยกว่าฉันเยอะ โอ้ยนั่นแบมเขาเปลี่ยนทรงผมใหม่อ่ะเนี่ยนึกว่าเจ๊ที่ไหนฉันเจ๊ชมพู่เองไม่ทักไม่ทาย นี่ครับ ชมพู่เนี่ยมาซ้อมวันแรกเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยมัน flow ทีมกันได้ครับเพราะว่าขาดตัวเซตตัวจริงแล้วซ้อมกันยังไงวะเนี่ยตั้งนานงงมาก ดูจากการซ้อมตอนนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนครับว่าให้รุ่นน้องเนี่ยลากชุดใหญ่นะครับเพราะว่าชุดน้องๆเนี่ยผ่านทัวร์นาเมนต์มาเยอะกว่าแล้วก็มีเรื่องของความฟิตที่ดีกว่าเนี่ยตลอดเวลาสังเกตว่าน้องๆชุดใหญ่ชุดน้องๆชุดเล็กเนี่ยจะตัวสูงกว่าชุดใหญ่เยอะเลยทีเดียวแหละครับค่อนข้างจะชัดเจนครับว่าใครเนี่ยจะเป็นชุดไหนเขาแบ่งตามสีชุดนะครับชุดใหญ่เนี่ยสีเทาชุดเล็กชุด ยู สิบเก้า เนี่ยสีดำนะครับแล้วก็ชุด ยู สิบหก เนี่ยชุดไม่ติดชุดไหนเลยเนี่ยน้องเซร่าเพราะไม่มีชุดนะครับใส่ชุดสีประหลาดมานะครับ แหม หลายคนเนี่ยมุ่งมั่นที่อยากเป็นชุดใหญ่นะครับ นี่ครับการจับกลุ่มวิ่งเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วครับบุ๋มบิ๋มคุยกับชมพู่เฟิร์นคุยกับเอยเหมือนเดิมแบมคู่กับใครไม่รู้เดี๋ยวแป้นเนี่ยจะมาช่วงของวันศุกร์นี้แล้วนะครับ หลายคนเนี่ยลุ้นว่ากลุ่มญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมากันบ้างสักคนหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยงงๆอยู่นะครับ นี่ครับเจ๊ชมพู่เนี่ยซ้อมวิ่งส่วนตัวมาเยอะครับตอนนี้ผอมขึ้นกว่าเดิมประมาณนึงเลยเห็นนะครับชมพู่เนี่ยครับร่างกายเนี่ยดีกว่าตอนแข่งขันเนชั่นลีกอีกนะครับชมพู่พอมีเวลาพักผ่อนแล้วก็สร้างร่างกายจริงๆสักทีครับโดยที่ไม่ต้องเจียดเวลาไปซ้อมวอลเลย์บอลนะครับได้ทำร่างแบบดีๆเขาสักทีนะครับโอ้โหเพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยแต่ละโลเนี่ยในนักกีฬายากมากครับเพราะต้องสร้างกล้ามเนื้อไปด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักไปด้วยนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับมันเลยเป็นเรื่องยากแถมน้ำหนักเกินก็ไม่ได้ด้วยเพราะจะกระโดดไม่ขึ้นนะครับไม่เหมือนนักเพาะกายนะครับที่ไม่ต้องคุมน้ำหนักอะไรมากนะครับอาจจะคุมแต่ มันไม่ต้องสปริงข้อเท้าอะไรเนี่ยไม่ต้องเช็คมาก นี่ครับ กลุ่มนักกีฬาเนี่ยน้องซันวาอะไรพวกนี้เนี่ยมันยังมีลุ้นติดทีมชาติกันอยู่นะครับ แต่ที่โค้ชอ๊อดเนี่ยเรียกกลุ่มมาซ้อมเนี่ยสังเกตให้ดีๆนะครับกลุ่มของน้องซันวาเนี่ยเป็นตัวทำแต้มเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าตัวทำแต้มทางฝั่งจากญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้จะมาได้สักกี่คนครับรวมถึงการไปซ้อมครั้งนี้นะครับมันก็จะมีการลงทีมเจอกับรุ่นพี่ด้วยครับซึ่งชุด ยู สิบเก้า เนี่ยจะเป็นชุดที่ความหวังของเราในอนาคต แล้วก็จะลงเจอกับรุ่นพี่นะครับทำให้น้องๆรุ่นนี้เนี่ยพยายามจับกลุ่มกันเพื่อต่อสู้กับรุ่นพี่อยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วกล้องทำไมไม่ถ่ายชุดใหญ่เนี่ย นี่ครับ ท่ายืดที่หลายคนชอบทำกันครับที่มีเสียงเออ เออมีคนเรื่องง่วงนอนครับไม่รู้มีแต่ในวอลเลย์บอลหรือเปล่า เออเอออย่างเงี้ย ฟังแล้วง่วงนอนแทนไม่มีเสียงแบบที่มันเร้าใจแบบเออแบบญี่ปุ่นอุ๊บอุ๊บอุ๊บอะไรเงี้ยของไทยเออ เออ ใครคิด ขอกูรู้เรื่องวอลเลย์บอลบอกผมด้วยนะครับว่าไอเสียงเอออย่างเงี้ยรู้ตอนไหนครับว่าทำไมต้องทำแบบนี้ง่วงฟังแล้วมันง่วงมาก น้องเซราครับผมลุ้นให้เธอติดชุดใหญ่ไปเลยครับ ยู สิบเก้า ไม่ต้องติดแล้วอันนี้ครับมาซ้อมกับชุดใหญ่ฝั่งชุดใหญ่ด้วยนะครับงงมากชุด ยู สิบเก้า ไม่ครบมาครบกับชุดใหญ่แทนเฮ้ย โอ้แบมตัดผมทรงใหม่นี่นึกว่าดาราแล้วไปมัดผมซะนานแหมคุณเนี่ยอย่างนี้เนี่ยสปอนเซอร์ทางฝั่งวอลเลย์บอลไทยเนี่ยเขาเซ็นเธอไปนานแล้วปล่อยให้แกนสปอร์ตเนี่ยไปเซ็นกับแกนสปอร์ตก็เอาตัวทีมชาติไทยรู้สึกจะมี ยูฟ่าครับที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์แกนสปอร์ตกับนุ้งนิกนะครับพรีเซนเตอร์ล่าสุดแล้วก็ทางฝั่งของบุมบีมนะครับสามคนนะครับที่ไปกัน แหมถ้าเธอติดเนชั่นลีกแล้วเธอผมนี้นะ เธอปังแน่เพราะเธอเนี่ย character เธอได้ถ้าเธอยิ้ม ยิ้มตอนซ้อมตลอดเนี่ยมันมันได้อยู่แล้วอืม โหน้ำทะลักลงยิมนะครับตอนนี้แล้วตากล้องเนี่ยรู้มุมนะครับ ถ่ายเพื่อเอาไปขายสปอนเซอร์ให้ได้ในตอนนี้นะครับ และนี่น้องเอ๋ยเอ้ยไม่น้องเนยนะครับ ต้องซ้อมกับเจ๊ชมพู่นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยโค้ชอ๊อดน่าจะไม่ค่อยเป็นห่วงเลยแหละครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยแข่งกันแค่ไม่กี่แมตช์ก็ได้แชมป์นะครับเราเนี่ย แข่งกันแค่สี่แมตช์เนี่ยคว้าเหรียญทองทันทีครับตกแมตช์ละแสนเลยครับสำหรับคนที่ได้เหรียญทองนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ยังไม่รวมค่า ค่าเหนื่อยค่าจ้างการฝึกซ้อมรายวันที่ได้ประมาณคนละสี่ร้อยบาทอีกด้วยนะครับโอ้ยสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทอย่างนี้ หมูกระทะข้างรามเนี่ยหน้ามอรามหลังมอรามเนี่ยเยอะนะชาบูก็ได้ร้านส้มตำถ้าไปกินเนี่ยอืมข้าวเหนียวไม่อั้นด้วยอ่ะอืมน่าสนใจ แหมเจ๊ชมพู่คงจะไปจัดมาแล้วที่ อีสานนะครับแกกลับบ้านมาเพิ่งเพิ่งกลับมากรุงเทพนี่แหละครับกลับไปเยี่ยมคุณแม่บ้าง ต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดบ้างนะครับนักกีฬาสาวไทยเนี่ยบางคนส่วนมากในบ้านอยู่ต่างจังหวัดกันทั้งนั้นนะครับแล้วไม่ได้เจอครอบครัวเนี่ยน่าจะเป็นปีแล้วบางคนเนี่ย นักกีฬาเราเนี่ยครับ ถ้านี่ครับเราเนี่ยได้เฟิร์นมาจากชุดเล็กขึ้นชุดใหญ่อย่างถาวรแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าเธอเนี่ยจะหล่นไปอยู่ชุดสำรองหรือเปล่าเพราะเธอเนี่ยฟอร์มดีในบางแมตช์มากครับและนี่คือการประชุมทีมใน ในวันนั้นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสังเกตดูครับมีใครกันบ้างครับทั้งน้าแชมป์นักกายภาพน้าเฟิงคุ้งยังอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยครับเจออนออนุมาแล้วก็แล้วก็น้าอูดนะครับ นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทีมชายนะครับที่มันเป็นสตาร์แบบยาวๆไปแล้วนะครับโอ้โห น้ำดื่มนี่มีทุกมุมใครจะแกะจากมุมไหนก็ได้วะเนี่ย เป็นระเบียบมากครับ แล้วสังเกตด้วยดีนะครับพื้นที่ในการฝึกซ้อมของทางสมาคมเนี่ยที่ตรงนี้นะครับมันก็เหลือน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วแหละครับ เพราะว่าตั้งของเนี่ยเยอะจนเกินไปด้านหลังก็ไม่เหลือแล้วครับ เราเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการซ้อมชุดใหญ่กับชุดเล็กครั้งนี้อย่างแน่นอนแต่ถ้าสังเกตดูนับ นับคนที่ใส่ชุดสีเทาในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ครบสิบสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ มันยังขาดที่นั่งในการลุ้นไปการแข่งขันซีเกมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนยังมีโอกาสนะครับน้องไอซ์ก็ด้วยนะครับน้องไอซ์นี่นะครับ ที่เป็นเพื่อนน้องเฟิร์นซึ่งน้องเฟิร์นเนี่ยไปแล้วนะครับหลายคนเนี่ยอยากจะตามน้องเฟิร์นไปให้ได้ครับ แต่จะผ่านขวากหนามไปได้เนี่ยก็ต้องรอพิสูจน์ขนาดน้องเฟิร์นยังต้องรอพิสูจน์แมตช์ที่ยากๆว่าเธอเนี่ยจะรักษาความเสถียรได้หรือเปล่านะครับ แหมน้องโบคือกลุ่มผู้เล่น middle blocker ตอนนี้เนี่ยได้เจ๊ชมพู่มาเนี่ยมันจะเป็นการวัดเลยครับว่า middle blocker ตัวไหนนะครับ นี่ครับก็ในภาพนี้เลยครับจะเป็นตัวจริงจะเป็นคนที่มีรายชื่อในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมครับคนที่เล่นทีมเวิร์กกับชมพู่เนี่ยจะได้ไปอย่างแน่นอนซึ่ง ต้องมีอะไรสำรองแน่นะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะว่า ตัวจากญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่แน่จะได้ไปทั้งหมดนะครับ โอ้โหนี่ครับ หลายคนเนี่ย คือบางคนก็ล็อกสเปคไว้อยู่แล้วครับว่าต้องไปแน่นอนนะครับ โอ้โหแล้วลิโบโร่เนี่ยตอนนี้ต้องลุ้นครับแบมหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะหน้า ในใจลึกแบมเนี่ยน่าจะกลัวหลุดทีมชาติเหมือนกับเนชั่นลีกแน่นอนนะครับ มีน้องเอ๋ยขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าฟอร์มการซ้อมตอนนี้เป็นยังไงนะครับเพราะการซ้อมผมไม่รู้เลยว่าใครฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีในตอนนี้นะครับ ไอ้กลุ่มผู้เล่นที่แย่งตำแหน่งกันเยอะๆเนี่ยครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยน้องแบมกับน้องเอ๋ยเนี่ยอายุห่างกันประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับสามปีได้ประมาณนั้นแหละครับน้องแบมก็อายุไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแล้วยังไปได้อีกมันอยู่ที่ฟอร์มการซ้อมแล้วก็การลงไปพิสูจน์ตัวเองในสนามตอนนั้นแหละครับว่าใครจะดีดตัวเองไปนะครับ แม้แต่แบมเนี่ยช่วงหลังน้ำหนักเธอเกินไปเยอะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเธอกลับมาผอมอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเห็นได้ชัดจากตาเปล่าเลยแหละครับ โค้ชอ๊อดเนี่ย ก็ก็อยากจะให้เกิดการแข่งขันในทีมนะครับเลยมีการเชิญรุ่นน้องเนี่ยมาขนาดนี้ถ้าเชิญรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันที่เป็น senior ด้วยกันเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ในการซ้อมนะครับแต่ถ้า ถ้าสาวไทยเนี่ยเชิญเอาตัวดาวรุ่งมาเนี่ยมันจะเกิดการฝึกซ้อมแบบที่แข่งขันกันด้วยการพัฒนาของดาวรุ่งด้วยนะครับรวมถึงรุ่นพี่เนี่ยก็แอบกังวลเรื่องของการถูกแย่งตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรนะครับแบมเนี่ยเป็นตัวอย่างในการถูกแย่งตัวจริงที่ค่อนข้างจะถาวรแล้วคนหนึ่งนะครับ รวมถึงอีกหลายคนครับคนที่โดนเฟิร์นแซงขึ้นมาเนี่ยคือใครผมจำไม่ค่อยได้แล้ว เฟิร์นมาแทนใครแน่เนี่ยอ๋อแทนสองครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครับสองเนี่ยอาจจะบาดเจ็บแต่เฟิร์นเนี่ยก็พร้อมจะเล่นซึ่งนักกีฬาดาวรุ่งเนี่ยรู้แล้วครับว่าถ้ารุ่นพี่บาดเจ็บเนี่ยถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเธอก็ต้องมีร่างกายแล้วก็ มีเรียนรู้ทีมเวิร์กของโค้ชอ๊อดในการฝึกซ้อมมาให้ได้ก่อนแล้วส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้อยู่ดีๆเนี่ยจะขึ้นมาได้เลยนะครับ รวมถึงน้องเนยที่เคยขึ้นมาได้ในปีที่แล้วครับแต่ปีนี้เนี่ยหล่นตุ๊บไปเป็นตัวสำรองอีกทีหนึ่งนะครับ จากการที่ไม่สามารถคืออ่าชมพู่เนี่ยกลับมาฟิตซ้อมฟิตสมบูรณ์นะครับแล้วก็กลับเป็นตัวจริงได้ เนยแล้วก็ต้องกลับไปเป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้มีรายชื่ออีกทีหนึ่งในเนชั่นลีกนะครับ แหม ลุ้นเยอะครับแต่เนยต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะครับเพราะว่า skill หลักๆจุดเด่นของเนยเนี่ยอาจจะยัง ผมยังมองไม่ออกว่าจะเด่นเรื่องไหนยังไงครับเรื่องของความเร็วก็ไม่ได้เด่นเรื่องของความคล่องตัวแบบลิโบโรก็ยังไม่ได้มีเท่านะครับเรื่องของเซตฉลาดก็อาจจะยังไม่เท่าเรียกว่า มี skill อยู่กลางๆข้อสูงครับรวมถึงน้องเปียโนด้วยนะครับที่ เสียได้โอกาสในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกและชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาหลายทัวร์นาเมนต์ของ Youth Games นะครับ Youth Games เนี่ยที่ผ่านมาที่ หลายคนคาดหวังความเจิดจรัสของเธอที่เหมือนกับจะสอดแทรกเข้าไปในทีมเนชั่นลีกได้เมื่อปีที่แล้วครับกับแคมป์หมูแต่มาสิ้นหวังกับชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็เอเชียนยูธเกมด้วยนะครับ โอ้โหมันก็นี่แหละครับการแข่งขันเนี่ยมันเริ่มขึ้นแบบเงียบๆที่มันอาจจะเกิดดราม่าขึ้นเงียบๆเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงมากโค้ชอ๊อดเนี่ยจะสร้างบรรยากาศการแข่งขันเนี่ยในระดับไหนผมว่าเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขสดชื่นเหมือนกับตอนเล่นกับโค้ชด่วนแน่นอนแล้วครับเพราะว่า โค้ชอ๊อดพยายามสร้างการแข่งขันแบบที่แกเคยเน้นครับว่าแกจะสร้างอะไร skill passion อะไรของแกนะครับ จะให้มากขึ้นกว่ายุคก่อนๆครับเพราะว่าโค้ชอ๊อดแกน่าจะรู้สึกว่าเนี่ยตัววอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยมันขาดการแข่งขันกันในทีมเพื่อพัฒนาตอนซ้อมนะครับเหมือนกับการซ้อมเพื่อ รักษาร่างกายไปเฉยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองในระหว่างซ้อมส่วนมากจะไปพัฒนาตอนแข่งขันซะมากกว่าตอนเห็นจุดอ่อนตัวเองเยอะๆนะครับ แหม นี่ครับท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะแชร์นะครับท้ายคลิปเนี่ยจะมีภาพบรรยากาศการให้สัมภาษณ์ของโค้ชอ๊อดแล้วก็เจ๊ชมพู่แบบเวอร์ชันเต็มๆนะครับอาจจะมีเสียงแบบประหลาดๆบ้างครับรวมถึงการเล่นวิ่งไล่จับของนักกีฬาสาวทีมชาติไทยเนี่ยด้านท้ายคลิปด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเล่นอะไรกันอยู่คลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่ยาวระดับที่ผมคิดว่า มันน่าจะยาวได้อีกเรื่อยๆเลยครับในตอนนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับมาดูการซ้อมของชมพู่กันนะครับ ชมพู่เนี่ยถ้า ถ้าเล่นทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย ความหมายเดียวของชมพู่เนี่ยคือการรักษาร่างกายเพื่อไปอเมริกาให้ได้แบบที่ไม่เจ็บนะครับ ชมพู่เนี่ยขอโอกาสในการมาเล่นทีมชาติไทยแล้วก็ไปเข้าแคมป์ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะครับเพราะผมไปสำรวจทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยแคมป์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเริ่ม จะเปิดช่วงกลางเดือนธันวานะครับหรือไม่ก็ช่วง ช่วงประมาณต้นเดือนเฮ้ยธันวาเนี่ยครับไม่รู้กลางหรือต้นนี่แหละครับเพราะปีก่อนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แต่การจับคู่ซ้อมมือเซตเนี่ย มันก็แอบเห็นนะครับว่า <laughs> ใคร จะติดกลุ่มมือเซตซีเกมนะครับชมพู่คู่นุ้งนิ้ง อ่าเนยคู่เซราแสดงว่าครับแต่ผมก็งงครับว่าทำไมไม่เอาผักกาดมาซ้อมด้วยเลยครับใครให้คำตอบเนี่ยบอกมาได้ มันแสดงว่าไม่รู้ว่าโค้ชอ๊อดเนี่ยเห็นแววอะไร ที่แตกต่างจากโค้ชชุด ยู สิบเก้า นะครับเพราะชุด ยู สิบเก้า เนี่ยไม่มีน้องเซรานะครับหรือว่า ตัวสำรองชุด ยู สิบเก้า กับตัวจริงอย่างน้องผักกาดในชุด ยู สิบเก้า เนี่ยน้อง เอ่อชุด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกใช่น้องกรกนกป่ะครับจำไม่ได้นะครับถ้าชื่อผิดขออภัยนะครับ แสดงว่าจุดเด่นที่โค้ชอ๊อดต้องการหลักๆเนี่ยมันคือความแข็งแกร่งของทางร่างกายนะครับที่น้องเซราเนี่ยเธอมีอยู่ แล้วก็ความหลากหลายในการเล่นที่ ที่เซราเนี่ยน่าจะมีเหนือกว่าชาวบ้านแล้วน่าจะมีแกลบในการพัฒนาตัวเองเนี่ยที่มากกว่าทางฝั่งของน้องประกาศครับเพราะว่าน้องเซราเนี่ยมีเชื้อสายคนผิวสีนะครับ ซึ่งมันมีมันมีช่วงที่สามารถพัฒนาตัวเองได้เนี่ยแบบ แบบที่ร่างกายเนี่ยไปได้ไกลนะครับ ความแข็งแกร่งในร่างกายเนี่ยเยอะมากเส้นเอ็นข้อต่อกล้ามเนื้อสรีระต่างๆเนี่ยมาทำให้มันน่าปั้นมากกว่าทางฝั่งไทยครับดูสัดส่วนก็รู้นะครับ ที่แขนยาวขายาวตัวสั้นเนี่ยหัวสั้นเลยนะครับเป็น เป็นคนฝรั่งแท้ๆเลยครับของน้องเซรานะครับแหมแต่ไม่รู้ว่าจะปั้นถึงขั้นไหนแต่น้องเซราเนี่ยถือว่ายังเด็กมากนะครับ อายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีในปีนี้เท่านั้นนะครับโอ้โห นี่ครับ กลุ่มเด็กฝึกงานเนี่ยก็ยืนอยู่ด้านหลังนะครับในตอนนี้นะครับชุดสีฟ้าเนี่ยจากมหาลัยนะครับน้องๆเนี่ยปีสามหรือเปล่าไม่แน่ใจครับมาทุกปีนะครับ มาช่วยเก็บบงเก็บบอลอะไรก็ว่าไปนะครับ โอ้โห ขนาดเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นถ้าดูให้ดีๆเนี่ยครับ ผมก็ว่าเฟิร์นปีที่แล้วตอนกัมพูชาก็ติดเฟิร์นตอนนั้นเนี่ยอายุสิบแปดใช่ไหมครับตอนที่อยู่ไปกัมพูชากันแล้วก็เป็นกระแสมากในตอนนั้น ปีที่ปีก่อนแสดงว่าปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเราก็ได้ดาวรุ่งมาแล้วหลายคนด้วยกันครับน้องเฟิร์นเนี่ยไปเจอจรัสอยู่ตอนนั้นนะครับนี่ครับ ดูโฉมตอนนี้เนี่ยมันก็เห็นเริ่มเห็นอะไรแล้วแหละครับการยืนตำแหน่งตอนนี้นะครับ เราเห็นบุ๋มบิ๋มครับกับ เฟิร์นแล้วก็กับน้องเอ๋ยนะครับที่ยืนตำแหน่งกันในตอนนี้นะครับ ตัวจริงแน่ๆกลุ่มชุดนี้ไปซีเกมแน่ๆครับใช่ไหมครับยืนโซนแบบนี้นะครับ ยืนผังแบบนี้ตัวกลางแบบนี้ซ้อมจังหวะการรับบอลที่มาระหว่างสองคนแบบนี้ดูจังหวะกันแบบนี้ <laughs> เดาไม่ยากเลยหรือว่าชุดนี้ชุดตัวจริงวะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยกลุ่มญี่ปุ่นไม่รู้มาหรือเปล่า <laughs> กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะตัวจริงแล้วก็กลุ่มดาวรุ่งเนี่ยอาจจะเป็นตัวสำรองก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับและนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งที่มีนุกนิกอยู่ด้วยและเซตได้ใครเนี่ยไม่รู้เหมือนกันซ้อมเซตเฉยๆนี่หว่า นะครับเด็กเก็บบอลมีประโยชน์ตรงนี้เนี่ยนะครับ เก็บบอลแล้วส่งคืนนะครับ เพราะว่าขาดไม่ได้นะครับ นุกนิกเนี่ยถือว่าซ้อมกับตัวดาวรุ่งเนี่ยนานมากเพราะไม่อยู่สโมสรครับช่วงนี้นี่ครับน้องเก็บบอลมีใช้เท้าโชว์ครับตอนนี้เพราะไม่มีมือนะครับ โอ้โห แหม แต่ก็อย่างว่าแหละครับพอเห็นแบบนี้เนี่ยตอนที่เรามีโค้ชด่วนกับโค้ชหนานเนี่ยกลุ่มสตาฟดูแน่นกว่านี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยกลุ่มสตาฟที่เป็นมันสมองเนี่ยเหลือแค่โค้ชอ๊อตคนเดียวแล้วก็ กลายเป็นกลุ่มโค้ชที่ โค้ช ออสเนี่ยก็พยายามปั้นนะครับทั้ง น้าอูดนะครับแล้วก็น้าออนนะครับที่มันเป็น กลุ่มสตาฟสำรองกลุ่มผู้ช่วยโค้ชนะครับที่ไม่ได้มีประสบการณ์เท่าไหร่ ถ้าเทียบในเวทีระดับโลกนะครับโค้ชหนานี่เงินเดือนหลายแสนนะครับโค้ชด่วนก็ด้วยที่ไปอินโดนีเซียนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องปั้นขยายโครงสร้างของกลุ่มโค้ชต่อไปนะครับที่โค้ชออสเนี่ยยอมที่จะเหนื่อยแทนที่จะเรียกกลุ่มเพื่อนมาช่วยนะครับเพราะเพื่อนเนี่ยไปทำงานอย่างอื่นหมดแล้วครับตามช่วงระยะเวลาครับที่มีลูกมีเมียต้องหาเงินเข้า กระเป๋าของตัวเองเองนะครับ แหม ดูนะครับอ่ะดูพื้นที่เสิร์ฟให้ดีนะครับอ่ะชมพู่เนี่ยยืนติดไอ้ด้านหลังนั่นแล้วนะครับ สนามแข่งขันจริงๆเนี่ยเราจะเหลือพื้นที่ในการซ้อมข้างหลังเนี่ยอีกหลายเมตรแต่เราเนี่ยตอนนี้ตั้งของอะไรเนี่ยอีลุงตุงนางหมดแล้วนะครับ หนึ่ง สองจัมเสิร์ฟสาม หนึ่งสองสามเสิร์ฟตรงเส้นพอดี แต่ถ้าเสิร์ฟแบบติดเส้นแบบนี้เนี่ยสาวไทยเนี่ย ก็ถือว่า ถือว่าเสิร์ฟแบบนี้เนี่ยกันเยอะครับแต่ถ้าจัมเสิร์ฟแบบแรงๆเนี่ยเราแทบไม่มีโอกาสการ ฝึกซ้อมในสนามนี้ได้นะครับเพราะพื้นที่เนี่ยมันน้อยจนเกินไป คิดดูว่าจังหวะกระโดดในการฝึกซ้อมเนี่ยเราต้องอาศัย ช่วงก้าวในการวิ่งในกี่ก้าวนะครับในการมาจัมเสิร์ฟเพื่อให้กระโดดก่อนที่จะเข้าเส้นมานะครับแล้วองศาลูกที่จะข้ามไปได้เนี่ยด้วยความแรงขนาดนั้นเนี่ยครับ มันต้องวิ่งเสิร์ฟมาเนี่ยเลยไอ้ตรง ที่เก็บน้ำไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสสนามแบบนี้เนี่ยโหมันยากมากที่เราจะซ้อมเสิร์ฟ แรงๆได้แล้วก็ซ้อมรับแบบแรงๆได้นะครับในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีเครื่องซ้อมยิงเนี่ยแต่เครื่องซ้อมยิงเนี่ยมันเป็น มันเป็นมันไม่มีการหลอกหน้ามือแล้วมันก็ไม่มีการไซด์โค้งเลยครับเครื่องยิงมันคือมันปล่อยลูกบอลตรงๆรูปแบบเดียวครับมันไม่มีการทำไซด์โค้งลูกหมุนได้แบบที่เราเห็นในวอลเลย์บอลระดับโลกกันนะครับที่เสิร์ฟปั่นนะครับนี่ครับ เราอาจจะซ้อมรับแบบนี้เนี่ยกันได้ครับเพราะมันไม่ได้เป็นการเสิร์ฟแรงครับ เห็นได้ว่าสาวไทยเนี่ย เสิร์ฟรับรับบอลตบลูกแรงๆเนี่ยแล้วไม่เคยเห็น การซ้อมในสนามนี้เลยนะครับ เพราะว่าที่วิ่งมันน้อยนั่นเอง การเสิร์ฟลูกประหลาดๆเลยไม่มีให้เห็นนะครับ นี่ครับมันก็ซ้อมแบบชัดเจนมากครับบุ๋มบิ๋มเนี่ยกับเอยแล้วก็อีกคนหนึ่งเฟิร์นสามคนนี้เนี่ยถ้าเห็นภาพอย่างนี้เนี่ยยืนตัวหลักตัวจริงแน่ในซีเกมนะครับไม่ต้องเดาเลยแล้วครับ นี่ครับแล้วแบ่งฝั่งเนี่ยชัดเจนนะครับฝั่งขวาเนี่ย ซ้ายขวาแล้ว นี่ครับซันวาอยู่ฝั่งขวาครับเนี่ยเอ่อ แล้วน้องแคปหมูแคปหมูก็ดูท่าก็จะคิดเครียดเหมือนกันนะครับใน น้องแกเนี่ยผมว่าในใจลึกๆของน้องแกเนี่ยแกก็อยากเล่นซีเกมเหมือนกันแล้วแกเนี่ยมีกระแสจะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในตอนนั้นนะครับอยู่ดีก็หล่นตุ๊บมาในครั้งนี้เนี่ยมันก็แอบเซ็งเหมือนกันแหละครับ แหมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะแฉนะครับวอลเลย์บอลซีเกมครั้งนี้เนี่ย เราเห็นปรากฏการณ์ใหม่อย่างแน่นอนโค้ชอ๊อดเนี่ยไม่ประกาศรายชื่ออาจจะเพราะว่าเนี่ยอยากจะสร้างการแข่งขันในแคมป์ทีมชาติไทยเนี่ยครับให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมครับตอนแรกเนี่ยผมจะมองว่า พยายามจะรอตัวซีเกมขนาด ขนาดเจ๊ชมพู่เนี่ยยังบอกเลยครับว่าไม่รู้ใครจะมาได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ในในตัวญี่ปุ่นที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ ขนาดชมพู่ยังพูดขนาดนี้มันก็แสดงว่าเนี่ยโอกาส การที่ดาวรุ่งจะเข้ามาสอดแทรกเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในตอนนี้แล้วการไม่ประกาศรายชื่อเนี่ยมันก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าโค้ชอ๊อดเนี่ย แกเป็นโค้ชที่โอกาสดาวรุ่งเพื่อ เพื่ออะไรหลายอย่าง ที่แกเนี่ยจะสร้างขึ้นในอนาคตในโอลิมปิกเนี่ยอีก สามสี่ ปีข้างหน้าครับอีก สองสาม ปีข้างหน้า กลุ่มดาวรุ่งพวกนี้เนี่ยถึงแกรู้เลยครับว่านักกีฬาพวกนี้เนี่ยอาจจะขึ้นระดับโลกเนี่ยได้ยากครับแต่ถ้าใช้การฝึกซ้อมที่แกวางเอาไว้เนี่ยมันก็ไม่แน่แล้วครับเพราะการซ้อมแบบนี้เนี่ยกลุ่มโค้ชด่วนกับโค้ชหนาเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลุ่ม กลุ่มนักกีฬาดาวรุ่งเนี่ยจะพัฒนาตัวเองได้ขนาดไหนนะครับการมาจับซ้อมกับตัวระดับโลกแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูกันครับอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเรารู้แน่ครับว่าโค้ชอ๊อดเนี่ยจะน้ำหนักลงบ้างหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โค้ชอ๊อด นี่ครับสนามมันแคบไปครับไอ้เครื่องยิงเนี่ยมันก็ยิงอยู่แค่ไอ้ตรงกลางนั่นแหละครับ มันไม่มีการเสิร์ฟจากด้านข้างอะไรแล้วมันก็ไม่เคยโค้งด้วยนะครับไอ้เครื่องยิงสีแดงนี่แหละครับ มันก็ยิงปุ๊กปักปุ๊กปักไปแค่นั้นมันได้ความแรงเหมือนกับเอ่อมันก็อาจจะปรับความแรงได้องศาได้ครับแต่มัน มันมันไม่มีหน้ามือให้หรอกครับนี่ครับฟังบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆนะครับรวมถึง การวิ่งไล่จับของนักกีฬาสาวทีมชาติไทยด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับในการฝึกซ้อมสัปดาห์นี้เรา ตัวหลักๆของเราเริ่มทยอยกลับมาแล้ว ตอนนี้ชมพู่ก็มาแล้วก็คงได้ ได้ ฝึกซ้อมในเรื่องของการตบบอลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบเป็นทีมมากขึ้นในในสัปดาห์นี้ก็จะมีแป้นก็จะมาถึงวันศุกร์นี้นะก็จะถึงเช้าวันศุกร์แล้วก็ เย็นวันศุกร์ก็เข้าซ้อมนะครับ บางคนก็ทยอยมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เริ่มมาแล้ว วันจันทร์เนี่ยน่าจะ น่าจะกลับมาพร้อมเต็มที่แล้วครับ ช่วงนี้ก็ ก็เป็นในเรื่องของการเตรียม ระบบการเล่นเป็นทีม ทีมเทคนิคก็จะมากขึ้น แต่ว่าในส่วนของ individual เทคนิคนะสิ่งที่เรา ฝึกฝึกซ้อมกันมาประมาณ เจ็ด สัปดาห์จะเข้าสัปดาห์ที่ แปด เนี่ยก็โฟกัสไปในเรื่องของ scoring skill การเสิร์ฟนะครับ การสกัดกั้นแล้วก็การตบบอลนะครับ อันนี้ก็ยังโฟกัสอยู่ในเรื่องของแต่ละตำแหน่งนะพวกกลุ่ม outside hitter opposite middle block ช่วงนี้จะโฟกัสที่ middle block เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า middle block กับ setter มันก็ต้องเล่นให้เข้าขากันให้มากขึ้นนะครับ ก็คิดว่าสัปดาห์นี้ครับชมพู่มาก็จะได้เล่นกับ middle block ตัวที่อยู่ตรงนี้ ส่วนตัว key player หลัก ไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มนะครับ แล้วก็เฟิร์นแล้วก็ดาว แล้วก็พวก outside hitter หลักๆของเราตรงนี้ก็ มีความแน่นอนมากขึ้นในเรื่องของเกมรับ การรับเสิร์ฟแล้วก็ลุกกลับ นะแล้วก็รับตบแล้วก็ลุกกลับอันนี้เรายังโฟกัสอยู่นะครับ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของ combination การเล่นแบบผสมมากขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ เตรียมที่จะแข่งขันกับทุกทีมที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม เราก็ทำ strategy plan ไว้ละนะเตรียมว่าจะเล่นยังไง ก็ในสัปดาห์นี้โปรแกรมหลักคร่าวๆ จันทร์พุธศุกร์เนี่ยในช่วงเช้าก็จะเป็นการทำร่างกายในเรื่องของ power เรื่องของ strength นะครับความแข็งแรงก็จะเพิ่มเรื่องของ agility ความเร็วไปด้วยนะครับ ความคล่องตัวไปด้วยนะครับ ในส่วนของวันอังคารวันพฤหัสเสาร์เนี่ยจะเป็นพวก explosive muscle เป็นพวกพลังระเบิดแล้วก็ plyometric การฝึกการกระโดดอะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของทีมเทคนิคในวันอังคารก็จะเป็นระบบการเล่นเป็นทีมมากขึ้น วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์เนี่ยเราก็จะมี game test สัปดาห์นี้จะเป็น game test วันเสาร์สัปดาห์หน้าจะเป็น game test วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์มากขึ้นครับ
ช่วงนี้มีการเตรียมพร้อมทีมก็คือมีเด็กๆน้องใหม่เข้ามาทั้งหกเก้าอะไร
ครับครับครับก็ก็ก็เป็นแผนก็เป็นแผนอยู่แล้วในในของ long term planning นะส่วนที่เราจะพัฒนาเด็ก เราก็เอาเด็กที่ เพิ่งแข่งขันเสร็จจากรายการ ยู สิบเก้า เนี่ยเข้ามาฝึกซ้อมต่อยอดในเรื่องของการพัฒนา เขาก็ต้องได้เรียนรู้ ต่างๆ จากรุ่นพี่จากระบบการฝึกซ้อมทีม senior ซึ่งมันมีเวลาในช่วงที่จะต้องเตรียมพัฒนาเราก็ต้องทำนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากซีเกมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเตรียมทีมกันยังไง แต่ว่าเราก็คงเตรียมพวกเด็กที่เหลือเนี่ยเนี่ยครับที่เห็นแล้วก็มี ยู สิบหก เข้ามาเสริมด้วยก็ได้เรียนท่านนายกไว้แล้ว เดี๋ยวคงหารือกับทางคณะกรรมการบริหารอีกทีหนึ่งนะครับ หลังซีเกมครับ
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ เมื่อเช้าก็ซ้อมไปแล้วกับน้องๆ ก็รู้สึกว่าทุกคน happy ดีค่ะ ทุกคนเตรียมพร้อม ต้อนรับพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศกลับมาเข้าแคมป์ซีเกม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสภาพร่างกายหลังจากกลับมามีอาการมีบาดเจ็บอะไรไหม
จริงๆ จริงๆไม่มีค่ะ ปีนี้ค่อนข้างดีเลยค่ะ สภาพร่างกายค่อนข้างเต็มร้อย แล้วก็เหลือเหลือเรื่องเกี่ยวกับ skill ในคอร์ตมากกว่า ส่วนเรื่องแบบนอกเรื่องแบบศักยภาพ หมายถึงว่าร่างกายก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร เรื่องดูแลร่างกายก็ดูแลมาตลอดตั้งแต่ World Championship ของบ้านเราแล้วก็ต่อด้วย เอ ยู จนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
มีการปรับตัวเยอะไหมเพราะว่าต้องมามีน้องๆใหม่ๆเข้ามา
จริงๆ ต้องปรับตัวมากๆเลย โดยเฉพาะถ้าอย่างชมเนี่ยชมเป็นตัวเซตชมจะรู้มีความรู้สึกว่าจะต้องปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องบอลน้ำหนักบอลมากกว่า
ห่วงอะไรไหมเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการเสริมทีมแท็กติกใหม่ๆ
อืม จริงๆก็ห่วงเรื่องของการเข้าใจกันมากกว่า ถึงอาจจะเคยเล่นด้วยกันแต่บางทีพอแยกไปแล้วอะแต่ละทีมมันเรื่องของ rhythm ของเกม เรื่องจังหวะของเกมมันค่อนข้างแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็จังหวะต่างๆเนี่ยต้องใช้คิดว่าทุกคนกลับมารวมตัวกันเนี่ยใช้ระยะเวลา สิบ วันเนี่ยจะต้องใช้ประสบการณ์ค่อนข้างมากๆ แต่เรื่องสภาพร่างกายไม่ค่อยเป็นห่วงเลย
แน่นอนกดดันกันเพราะว่า
<laughs>
เป็นยังไง
ก็กดดันค่ะ เป็นแชมป์ต่อกัน สิบสี่ สมัย แล้วก็เป็นแชมป์มา สิบหก สมัยยังไงก็ต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะทำ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องของเป็นสมัยที่ สิบห้า ต่อเนื่องเลยค่ะ ยังไงก็คิดว่าเป้าหมายของเราก็คือแชมป์เท่านั้นในบ้านเราค่ะ
พูดถึงเวียดนามนี่เขามีตู้เย็นมาแล้ว กังวลนักกีฬา
จริงๆเหรอคะ
จริงๆเหรอคะน้องไม่มาหรอคะ
ถ้า
ถ้าถ้าน้องไม่มาก็ถึงน้องจะไม่มาหรือมายังไงยังไง พวกเราก็เต็มที่กันอยู่แล้ว แต่ถามว่ากังวลตัวผู้เล่นอื่นไหมถ้าน้องไม่มา ก็เขาก็ยังมีตัวเด่นของเขา แล้วเขาก็มีตัวที่จี๊ดของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ประมาทไม่ได้ค่ะสำหรับเวียดนามเราก็ต้องทำการบ้านให้ดีๆที่สุด
ถึงเวียดนามแล้วตอนนี้เหมือนฟิลิปปินส์มา
อืม
ค่อนข้างจะกังวลไหมเพราะเราก็เคยเล่นกับฟิลิปปินส์ก็ที่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสูสีสูสีในช่วงช่วงเซตแรกเซตสองนะคะพอเราเริ่มเริ่ม set up ตัวเองได้เนี่ยในทุกๆเกมอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้น ช่วงเซตแรกเซตสองเนี่ยเราจะค่อนข้างสูสีกับเขามากแล้วเขาก็เล่นดีเรื่อยๆเราก็ต้องยอมรับว่าเขามีการพัฒนามากขึ้น เพราะว่าด้วยในลีกบ้านเขาเองอ่ะมีตัวผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเยอะขึ้น แล้วก็เขาเองก็เล่นกับเราตลอดเขาก็จะมีรู้เขารู้เราอะไรเงี้ยสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็เป็นห่วงฝั่งเรามากกว่า อย่าชะล่าใจในการเล่นในทุกๆแต้มอยากให้แบบว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้อง เข้มในทุกๆแต้มแล้วก็เอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็ดีจริงๆใช่